สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะบรรยายของอยู่ในหัวข้อของสถิติพรรณนาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง ก็ อยู่ในส่วนของการวัดค่าแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง นะฮะซึ่ง ในคลิปก่อนหน้านี้ <coughs> ได้วะได้ พูดไปในประเด็นของ กรณีที่ตัวเลขหรือข้อมูลมันไม่ไม่ได้จัดกลุ่ม นะฮะ แต่วันนี้จะพูดถึงในกรณีที่ตัวเลขมันมีการจัดกลุ่มอยู่แล้ว นะครับคำว่าตัวเลขจัดกลุ่มอยู่แล้วก็คือ แทนที่จะเป็นตัวเลขที่กระจายโดยเป็นข้อมูลดิบเนี่ยนะครับเราก็เราไปเจอข้อมูลที่มันมันมีการแบ่งไว้เป็นชั้นเป็นเป็นกลุ่มเป็นกองไว้แล้ว นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวลักษณะเดี๋ยวค่อยดูในในถัดไปก็ได้นะครับ จะได้เห็นภาพ ในข้อมูลแบบจัดกลุ่มเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับเวลาเราจะดูเนี่ยนะฮะมันตัวตัวสถิติที่เราจะใช้เนี่ยนะครับก็จะมีเหมือนกับไม่จัดกลุ่มนะครับมีค่าเฉลี่ยมีมัธยฐานมีฐานนิยมมี เนี่ยในสามตัวนี้เหมือนกัน เหมือนกันเพราะฉะนั้น พอเป็นข้อมูลแบบจัดกลุ่มเนี่ยนะฮะ ค่าเหล่านี้แนวคิดมันก็จะเหมือนกันเพียงแต่ตอนนี้ข้อมูลมันอยู่ในรูปแบบรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง เอาละวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะคุยในเฉพาะประเด็นเรื่องของ อในการหาค่าเฉลี่ย นะฮะ มันจะมีสูตรเป็นแบบนี้ก่อนนะครับให้เห็นสูตรก่อน นะฮะให้เห็นข้อมูลนี้ก่อนก็ได้ ข้อมูลมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ อย่างเช่นเนี่ยเป็นเรื่องของน้ำหนัก แทนที่จะบอกมาว่าคนนั้นสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่อะไรแบบนี้เขาก็บอกแค่ว่าสี่สิบถึงสี่สิบเก้ามีอยู่สองคนนะ แทนที่จะบอกว่ามีห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบห้า แต่เขากลับบอกว่าตั้งแต่ห้าสิบถึงห้าสิบเก้ามีอยู่สามคนนะไอ้สามคนเนี่ยคืออะไรบ้างเขาไม่ได้บอก นะครับแทนที่จะบอกว่ามีหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบเจ็ดอะไรแบบเนี้ย เขาไม่ได้บอกว่าสูงอยู่เท่าไหร่เอ๊ะโทษทีหนักอยู่เท่าไหร่แต่เขาบอกว่าที่มีอยู่ในช่วงหกสิบถึงหกสิบเก้าเนี่ยมีอยู่เจ็ดคนนะ เอาละครับถ้าเกิดเราเจอข้อมูลในลักษณะนี้เจอข้อมูลที่มันมาสำเร็จลักษณะนี้วิธีการของเราคืออย่างไร นะครับสูตรในการหาเป็นอย่างนี้ครับ นะฮะถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยในกรณีฝั่งในกรณีที่มันเป็นกลุ่มแบบนี้จะเท่ากับซิกมาก็คือผลรวม F คือความถี่ M คือค่ากลาง ค่ากลางของตาราง เดี๋ยวก็ไปว่าอีกทีเนาะค่า M แล้วก็ทั้งหมดให้หารด้วย sigma F ก็คือก็คือ N เนี่ยก็คือจำนวนความ จำนวนจำนวนคนทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสูตรของมันก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ตอนนี้ไอ้เราต้องรู้ว่า F M M เป็นเท่าไหร่ sigma F M เป็นเท่าไหร่ sigma F เป็นเท่าไหร่ว่าจับมาเอ่อมาหารกัน ครับเอาละเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่าง ครับ อ่ะอย่างเช่นกรณีนี้ครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะ นี่แหละเขาก็บอกความถี่มาว่าแต่ละช่วงเป็นเท่าไหร่ไอตัวความถี่นี่คือตัว F ครับ frequency ก็คือตัว F ย่อเป็นตัว F เล็กนี่นะครับ น้ำหนัก สี่สิบถึงสี่สิบเก้า มีสองคน นะครับ เอ่อ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้านั้นมีอยู่สามคน หกสิบถึงหกสิบเก้า เจ็ดคน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า แปดสิบแปดคน แปดสิบถึงแปดสิบเก้า สิบเอ็ดคน นะครับ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า มีแปดคน หนึ่งร้อยถึงน้ำหนักหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้าเดี๋ยวนะครับ มีหนึ่งคน เอาละพอได้มาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนี่นะครับ เราอยากรู้ค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นพออยากรู้ค่าเฉลี่ย ตอนนี้เรารู้แหละน้ำหนักว่าอยู่ในช่วง สี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยเก้า แต่เฉลี่ยจริงๆมันเท่าไหร่ นะครับ เฉลี่ยจริงๆมันเท่าไหร่ ซึ่งถ้าประมาณด้วยสายตามันก็น่าจะอยู่ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ แต่เอาแต่โอเค เราเดี๋ยวเราลองดูว่าเท่าไหร่กันแน่ โดยวิธีการนะครับ ก็คือใช้สูตร เอฟ เอ็ม อ่า ซิกมา เอฟ เอ็ม หารด้วย ซิกมา F อันดับแรกที่เราต้องรู้พอเห็นจากสูตรตรงนี้เราหาซิกมา ซิกมาคือผลรวมของ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยได้แล้วครับ ซิกมา อ่า ซิกมา F นี่ได้แล้ว ก็คือผลรวมค่าเฉลี่ยตรงนี้ ผลรวมก็คือเอามาบวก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 กันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะได้รู้ว่าเออแต่ละชั้นเนี่ยความถี่มันสอง สาม เจ็ด สิบเอ็ด สิบแปด อะไรเนี่ยนะ ก็มาบวกกันว่าได้เท่าไหร่ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องหาค่ากลาง ค่ากลางคืออะไร ค่ากลางคือค่าที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า อ่ะมันอยู่มันเป็นเท่าไหร่ นะครับ วิธีการก็เอาสองตัวบวกกันแล้วหารสองนั่นแหละ มันก็จะได้ค่าตรงกลางนะครับ สองตัวบวกกันหารสองก็จะได้ค่าตรงกลาง นะครับ ส่วน เอฟ เอ็ม ก็คืออันนี้คือ F ครับ ช่องนี้คือ F ช่องนี้คือ M เพราะฉะนั้น เอฟ เอ็ม ก็คือเอาสองตัวมาบวกกัน ทำไมเราต้องหา เอฟ เอ็ม ครับ เพราะว่าในสูตรมันบอกว่าให้หาค่า ซิกมา เอฟ เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าซิกมาก็คือผลรวมใช่ไหมฮะ เดี๋ยวพอได้มาปั๊บเราก็มารวมข้างล่างนี่แหละ อ่าลองดูครับ พอหลังจากที่เราทำแบบนั้นเนี่ยนะครับ อ่ามันก็จะได้มาแบบนี้ครับ F ที่เราบวกกันเมื่อกี้นี่นะครับ มันจะได้ห้าสิบครับ M ก็คือค่ากลาง ค่ากลางก็คือเอายกตัวอย่างชั้นที่หนึ่งนะ มันก็เท่ากับสี่สิบบวกกับ สี่สิบก็คือ สี่สิบบวกกับสี่สิบเก้าใช่ไหมสี่สิบอยู่นี่ครับสี่สิบเก้าอยู่นี่ครับเอามาบวกกันแล้วหารสองก็จะได้สี่สิบสี่จุดห้าเนี่ยได้ตัวนี้ครับของชั้นนี้นะ นี่เรียกเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ของชั้นนี้ได้สี่สี่จุดห้าอีชั้นนี้ก็ทำแบบเดียวกันครับห้าสิบกับสี่สิบเก้าบวกกันก็ได้ห้าสิบสี่จุดห้า หกสิบสี่จุดห้า นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย มันก็เพิ่มทีละสิบอะความห่างของชั้นมันเป็นสิบก็ก็ถ้าเราหามาตวงก็ไม่จำเป็นต้องหาทุกตัวแล้วแหละนะครับมันก็จะเท่าเท่าเท่ากันมันก็เพิ่มขึ้นทีละสิบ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 แบบเนี้ย นะไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ค่า m นะ แต่ในสูตรของเขาสูตรเนี่ยมันต้องการอะไรครับมันต้องการรู้ซิกมา เอฟ เอ็ม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา เอฟ เอ็ม มาก่อน F คือตัวนี้นะครับ M คือตัวนี้ซิกมา เอฟ เอ็ม ก็คือ เอฟ เอ็ม ก็คือเอาสอง F เนี่ยนะครับคูณกับ M ก็คือสี่สี่จุดห้า เอาสองคูณเข้าไปมันก็จะได้แปดเก้า สามคูณเข้าไปครับ มันก็จะได้หนึ่งร้อยหกสิบสามอ่ะก็ก็ดำเนินการแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเอา F คูณกับ M F คูณกับแต่ละแต่ละชั้นแต่ละชั้นคูณเข้าไปจากนั้นทั้งหมดก็มาบวกกันฮะ เอาทั้งหมดนี่มาบวกกันครับได้ สามพันแปดร้อยสามสิบห้า นี่คือทั้งหมดนี่บวกกัน นะครับ F คือเท่ากับห้าสิบใช่ไหมฮะเห็นว่าพอแบบนี้ปุ๊บเราก็จะได้ตามสูตรแล้วครับซิกมา เอฟ เอ็ม หารด้วยซิกมา F นะครับซิกมา F ครับห้าสิบซิกมา เอฟ เอ็ม ครับสามสิบแปดได้สามพันแปดร้อยสามสิบห้า เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเท่ากับเท่าไหร่ฮะ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามพันแปดร้อยสามสิบห้า หารด้วยห้าสิบเพราะฉะนั้นน้ำหนักเฉลี่ย ของ น้ำหนักเฉลี่ยของคนห้าสิบคนเนี่ยของนักเรียนนักศึกษาห้าสิบคนตัวอย่างเนี่ยนะ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ครับ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ก็อยู่ประมาณชั้นเนี้ยแถวๆนี้ครับ นะ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ เดี๋ยวอาจารย์ไปทีละวิไปทีละ ไปทีละเรื่องแล้วกันนะครับเรื่องแรกก็เป็นการหาค่าเฉลี่ยก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจารย์จะหาค่ามัธยฐานและฐานนิยมตามลำดับครับ